ของการลดฝุ่นจากที่เกิดจากน้ำมือมนุษย์เพื่อลดการเผาแล้วแต่ก็ต้องยอมรับว่าบางทีเนี่ยเรื่องของไฟป่าก็เกิดจากธรรมชาติเช่นเดียวกัน
ครับ อืม เออ ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องหาวิธีป้องกันนะครับ อย่างที่จังหวัดมุกดาหารเขาก็มีการบูรณาการความร่วมมือในการป้องกันสาธารณภัยจากไฟป่านะครับ ในกิจกรรมการทำแนวกันไฟ ซึ่งก็เป็นหนึ่งในกิจกรรมที่จะช่วยป้องกัน แล้วก็เตรียมรับมือไฟป่าที่จะเกิดขึ้นในช่วงหน้าแล้งที่จะถึงนี้ รายละเอียดของกิจกรรมนี้จะเป็นอย่างไรไปติดตามจากรายงานกันครับ
ภาพการระดมความร่วมมือทำแนวกันไฟของเจ้าหน้าที่จากหลากหลายหน่วยงาน ภายในบริเวณโดยรอบวัดลอยพระพุทธบาทภูมโนรมอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร ภายใต้การนำของผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร ที่เห็นอยู่นี้เป็นหนึ่งในกิจกรรมที่ได้มีการบูรณาการทำงานร่วมกัน เพื่อร่วมป้องกันและลดความเสียหายจากไฟป่า ที่จะเกิดขึ้นในช่วงหน้าแล้งที่ใกล้จะมาถึง ซึ่งไฟป่านับได้ว่าเป็นสาธารณภัยอีกหนึ่งรูปแบบ ที่ส่งผลกระทบต่อทั้งระบบนิเวศภายในป่าและสุขภาพของมนุษย์ เช่น การเผาไหม้ของไฟภายในป่า ก่อให้เกิดฝุ่นละอองขนาดเล็กฟุ้งกระจาย ส่งผลต่อการเกิดปัญหาระบบทางเดินหายใจของมนุษย์ จากการสูดดมเข้าไป ภายหลังรัฐบาล โดยกองบัญชาการและป้องกันบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ ได้ประกาศให้จังหวัดหลายแห่งทั่วประเทศดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่า หมอกควัน และฝุ่นละอองขนาดเล็ก จังหวัดมุกดาหาร โดยกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จังหวัดมุกดาหาร ได้มีการดำเนินการขยายผลในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้การดำเนินการจัดทำกิจกรรมทำแนวกันไฟ เป็นส่วนหนึ่งในการดำเนินการตามมาตรการที่สอดรับในการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่า หมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก
เรามีการรณรงค์การขับเคลื่อนอย่างต่อเนื่องนะครับ จุดเริ่มต้นเลยเนี่ยเรามีการสื่อสารและก็บอกกล่าวไปยังพื้นที่นะครับ โดยเฉพาะเรื่องของการเคาะประตูบ้านทุกหลังคาเรือนนะครับ เราใช้กลไกในพื้นที่ของเราไม่ว่าจะเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แล้วก็กำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยแล้วก็อาสาสมัครต่างๆ เช่นอสม.เป็นต้นเนี่ยออกไปเคาะประตูบ้านของทุกหมู่บ้านให้เกิดการตระหนักรู้แล้วก็รณรงค์ร่วมกันในการที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องไฟป่า การทำแนวกันไฟป่าเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งมาตรการที่เราพยายามที่จะให้ความสำคัญนะครับ ก็เป็นกิจกรรมร่วมกันที่ ระดมภาคส่วนต่างๆ ส่วนราชการต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับไฟป่าและไม่เกี่ยวข้องก็มาวันนี้ถือว่ามาสร้างจิตสำนึกร่วมกัน
การทำแนวกันไฟเป็นหนึ่งในวิธีการสร้างแนวตั้งรับในการดับไฟป่า ซึ่งนิยมทำในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนมีนาคม เพื่อเป็นการตัดช่วงความต่อเนื่องของเชื้อเพลิง โดยวิธีการทำคือการกวาดเชื้อเพลิงต่างๆ อาทิใบไม้แห้ง ออกเป็นสองฝั่ง เพื่อให้พื้นโล่งเป็นแนวกว้าง ป้องกันไม่ให้ไฟลุกลามออกจากพื้นที่ที่กำหนด ซึ่งสามารถลดความรุนแรงที่เกิดขึ้นได้อย่างมีประสิทธิภาพด้านสถานีควบคุมไฟป่าภูผาเทิบภูผายน หนึ่งในหน่วยงานที่ทำหน้าที่ขับเคลื่อน การป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจากไฟป่า ในพื้นที่จังหวัดมุกดาหาร ก็ได้มีการขับเคลื่อนการดำเนินการในรูปแบบต่างๆ ในการป้องกันไฟป่าที่จะเกิดขึ้นเช่นเดียวกัน อาทิ การชิงเผา การเคาะประตูบ้าน สร้างความตระหนักรู้ในเรื่องของการป้องกันไฟป่า การทำแนวกันไฟ รวมถึงการลาดตระเวนในพื้นที่รับผิดชอบ
ทางสถานีควบคุมไฟป่านะครับก็มีการดำเนินการมีการทำแนวกันไฟนะครับในพื้นที่มีการเข้าไปตรวจสอบจุดฮอตสปอตนะครับที่เกิดขึ้นนะครับรวมทั้งมีเข้าไปดำเนินการดับไฟนะครับโดยการมีแต่ละอุทยานนะครับจะมีตัว ศูนย์บัญชาการในเรื่องของไฟป่าโดยเฉพาะนะครับเมื่อได้รับแจ้งนะครับก็จะแจ้งเข้าไปในวอลลุ่มแล้วก็จ่ายกำลังคนเข้าไปดูนะครับ
ทั้งนี้หากประชาชนทั่วไป พบเจอไฟป่าในเขตพื้นที่อนุรักษ์ สามารถแจ้งได้ที่สายด่วนพิทักษ์ป่า 1362 ตลอด 24 ชั่วโมง เพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการป้องกันการลุกลามของไฟป่า ซึ่งจะมีหน่วยงานภายใต้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ เข้าไประงับไฟป่าที่เกิดขึ้น ลดปัญหาต่างๆที่จะตามมาอย่างทันท่วงที วิเชษฐ์ปนตังถ่ายภาพ อธินัทชัยวงศ์ ทีมข่าว NBT ทีวีอีสาน รายงานจากจังหวัดมุกดาหาร